ครับผม
ครับเห็นว่ามีเด็กรุ่นหลังๆเราเนี่ยทำหุ่นยนต์กู้ภัยกันเยอะแยะเลยชนะทั่วโลกกันเยอะแยะเลยได้ได้ลองคุยกันไหมครับว่าเอามาใช้ในกิจการนี้บ้างจะได้ไหมครับ
ครับ จริงๆถ้าถ้าเป็นไปได้นะเหมาะมากเลยนะครับเพราะว่ากรณีแบบ
ครับเราเห็นมหาลัยหลายมหาลัยเห็นชนะเลิศระดับโลกกันนะครับ
ครับผม ครับผม
หุ่นยนต์กู้ภัยเนี่ยน่าจะเอามาเตรียมตัวไว้สำหรับโอกาสหน้าบ้างนะครับ
ได้ครับก็ทั้งทั้งรังสีทั้งระเบิดนะครับหุ่นยนต์กู้ภัยมีประโยชน์มากแทนที่จะเอาคนวิ่งเข้าไปเสี่ยง
ทุกวันนี้เอาแต่เอาทหารไปกู้ภัยระเบิดตายกันเยอะนะ ยังไม่มีหุ่นยนต์เลย
ครับผมขอบคุณครับเชิญครับอาจารย์
เออเราเรียก คุณกิติศักดิ์ว่าเป็นสมุทรปราการฮีโร่ได้ไหมครับ
คงคงไม่ใช่ฮีโร่ครับปกติเขาเรียกผมเป็นจำเลยครับ
เพราะว่าเอ่อที่เหตุการณ์อะไรทำนองนี้เราก็จะมีฮีโร่ที่ชิลีหรือฮีโร่ที่ฟุกุชิมะ อันนี้เราก็น่าจะมี record ของฮีโร่ที่สมุทรปราการเหมือนกันนะครับ
คง
กามิกาเช่
คงไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับก็ทีมงานทีมงานของปส
แล้วอาการเป็นไงครับหลังจากที่โดนรังสีแล้วอาการที่ได้รับเองนี่เป็นไงบ้างครับ
ไม่ไม่มีอาการอะไรครับเพราะว่าระดับรังสียังยังไม่
ไม่รู้สึกไม่รู้สึกแตกต่าง
ไม่ไม่รู้สึกแตกต่างนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก โรงพยาบาลราชวิถีนะครับตามผลให้เรื่อยๆนะครับทางอาจารย์วารุณีตอนนั้นท่านยังไม่ได้เป็นผอ.โรงพยาบาลนะครับเป็นแพทย์โลหิตวิทยานะครับท่านกรุณานะครับนัดผมไปเจาะเลือดเจาะอะไรตลอดนะครับดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ปรากฏอะไร นะครับ
แล้วยังเราบอกว่าคนนี้ได้รับกี่มิลลิซีเวิร์ตกี่มิลลิซีเวิร์ตเนี่ยเราดูจากเลือดหรือดูจากอะไร
ดูจากไอตัวเครื่องวัดรังสีครับ
อ๋อที่ติดตัวไปใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องวัดรังสีมันมีสองแบบนะครับแบบที่น้องเขาติดอยู่ไอแบบนี้มันไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับมันจะต้องส่งคืนกรมวิทย์ซึ่งซึ่งมันไม่ทันการครับกรณีแบบนี้มันจะต้องมีเครื่องวัดรังสีแบบที่อ่านค่าได้เลยได้ทันทีเลยตอนนั้นเลยโดนเข้าไปหนึ่งก็บอกอ่านมาหนึ่งได้โดนไปสิบก็อ่านมาสิบนะครับต้องพกแบบนั้นไป
นับเม็ดๆเลยนะ
นับมันมีค่าออกมาเป็นตัวเลขเลยนะครับว่าโดนเข้าไปกี่มิลลิซีเวิร์ตแล้วนะครับต้องใช้เครื่องแบบนั้นครับผม
นี้คนที่โดนรังสีถึงแม้ไม่อันตรายก็บริจาคเลือดไม่ได้
บริจาคเลือดไม่ได้
เป็นเลือดอาบรังสี
คิดว่าไม่เกี่ยวนะครับคิดว่าไม่เกี่ยว
เดี๋ยวขอคำถามไว้ช่วงหลังดีไหมคะเรามีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะ
คือ ถ้า ถ้ายังไงเนี่ยครับเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้แล้วนะครับในด้านการแพทย์เดี๋ยวให้อาจารย์ท่านอธิบายเลยดีกว่านะครับในในส่วนของผมก็คงคงเท่านี้แล้วกันนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณคุณกิติศักดิ์นะคะที่ช่วยเล่าบทเรียนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะทีนี้จากที่คุณกิติศักดิ์เล่าก็จะเห็นได้ว่ามีผู้ มีผู้ มีส่วนร่วมค่อนข้างจะเยอะทั้งซาเล้งทั้งลูกจ้างทั้ง หลายๆท่านนะนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณหมอมาเล่าว่าทีนี้ในบทบาททางการแพทย์เนี่ยจะจะทำยังไงถ้ามีผู้ สัมผัสกับสารกัมมันตรังสีมา เรียนเชิญคุณหมอค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะก็ขอเรียนก่อนนะคะว่าคนที่เขาสัมผัสกับรังสีนั้นเลือดเขาไม่ได้อาบรังสีนะคะเพราะฉะนั้น ถ้าผลเลือดของเขาปกติเขาก็บริจาคเลือดได้นะคะไม่ไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ ก็รู้สึกเราเกินเวลามามากก็พยายามรักษาเวลานะคะก็ จริงๆอย่างที่อาจารย์นเรศพูดไปแล้วอะค่ะว่า ในชีวิตเราเนี่ยมันอยู่ในโลกของกัมมันตรังสีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ รังสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่จริงๆแล้วมันมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ธรรมชาตินี่มันเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็จะผ่านไปเลยแล้วกันนะคะ ทีนี้เรื่องของอันตรายจากรังสีเนี่ยจริงๆมันมีการรายงานมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง แล้วนะคะในเรื่องที่ว่ารังสีทำให้เกิดมะเร็ง ของผิวหนังนะคะหรือว่าทำให้เกิดเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะหรือว่าอาจจะเกิดเรื่องของมะเร็งของกระดูกในพวกที่ทำนาฬิกาที่เขาใช้เรเดียมที่พูดกันไปแล้วนะคะนอกจากนั้นก็อาจจะมีเรื่องของมะเร็งตับกับ มะเร็ง เม็ดเลือดขาวแล้วก็รวมทั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ยค่ะก็มีการรายงานถึงการที่เกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวใน แพทย์รังสีวินิจฉัยนะคะ ทีนี้ ที่เรากำลังจะพูดกันก็คือกำลังจะพูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุทางรังสีนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าพูดกันไปแล้วก็คือว่ามันเป็นการเกิดการที่ได้รับรังสีนะคะขึ้นมาอาจจะได้มาจาก ionizing radiation หรืออาจจะได้จากสาร รังสีก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะทำให้มีผลทีนี้การที่จะได้รับรังสีเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะก็อาจจะเป็นการได้รับแบบทั้งตัวนะคะซึ่งเราเรียกเป็นแบบ whole body นะคะซึ่งมันอาจจะได้รับทุกส่วนสม่ำเสมอหรืออาจจะได้รับ ความเข้มเป็นบางส่วนก็ได้นะคะหรืออาจจะได้รับรังสีเป็นแค่บางส่วนของร่างกายนะคะอีกอันนึงที่ต้องนึกถึงก็คือเรื่องของการที่มีการปนเปื้อนนะคะการปนเปื้อนนี้ก็จะนำไปสู่การที่ทำให้มีสารรังสีนั้นนะเข้าไปในร่างกายนะคะเช่นเป็นต้นว่าอาจจะเข้าไปทางบาดแผลหรืออาจจะเข้าไปทางการหายใจนะคะหรือว่าเปื้อนอาจจะรับประทานเข้าไปนะคะ ทีนี้เราอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุบัติเหตุทางรังสีเนี่ยนะคะเราไม่ได้ไป อยู่ใกล้ๆกับเตาปฏิกรณ์ปรมาณูหรือว่าไม่ได้อยู่ไปใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันไม่น่าจะเกิดกับเราแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอุบัติอุบัติเหตุทางรังสีนั้นมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะคะเช่นระหว่างการเคลื่อนย้ายนะคะสารรังสีหรือว่าอาจจะอย่างที่เมื่อกี้นี้ที่คุณกิติศักดิ์พูดก็คือเรื่องของการเก็บนะคะสารรังสีแล้วก็มีการไปขโมยออกมานะคะหรือแม้แต่ในทางการแพทย์นะคะก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าการที่เรารู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่ไหนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราบอกได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเช่นอย่างเช่นเครื่อง reactor ที่เป็นเรื่องที่สนใจกันอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่า สาเหตุของรังสีนี่ก็จะมาจากการได้รับรังสีแกมมารังสีเบต้าแล้วก็เรดิโอไอโอดีนนะคะซึ่งแกมมาเนี่ยผลเนี่ยก็คือจะมีผลต่อไขกระดูกนะคะตัวนี้เนี่ย แล้วก็ถ้าเป็นเบต้านี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผิวหนังนะคะแล้วก็เรดิโอไอโอดีนเนี่ยมันก็จะเข้าไปในที่ต่อมไทรอยด์นะคะ ตอนนี้การตอบสนองนะคะทางด้านการแพทย์ต่อการเกิดอุบัติเหตุทางรังสีเนี่ยนะคะก็โดยทั่วๆไปแล้วก็เหมือนกับเรา เอ่อ ตอบสนองกับการที่มีอุบัติเหตุทั่วๆไปนะคะก็มีการดูทั่วๆไปเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะต้องสนใจในเรื่องของรังสีกับเรื่องของการปนเปื้อนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูเนี่ยมันก็อาจจะแบ่งได้มาเป็นสองส่วนก็คือตรงตำแหน่งที่มันเกิดอุบัติเหตุอันนั้นนะคะกับตรงตำแหน่งที่ได้ส่งคนไข้มาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะซึ่งไอ้ตรงตำแหน่งที่เกิดอุบัติเหตุนั้นก็คงต้องการความร่วมมือหลายๆฝ่ายนะคะซึ่งอันนี้ก็คงจะเกี่ยวกับของคุณกิติศักดิ์นะคะทีนี้ถ้าในเรื่องของทางการแพทย์เนี่ย นะคะเราก็จะต้องมีทีมที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของรังสีนะคะเพื่อที่ว่าจะมาประเมินว่าขนาดปริมาณรังสีที่เขาได้มาเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นพอคนไข้มาเนี่ยเราก็จะมีการดูอาการทางคลินิกนะคะเพื่อจะบอกว่าประมาณว่าได้รังสีสักเท่าไหร่นะคะ ผลที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นมีอะไรบ้างแล้วก็จะได้วางแผนการรักษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุทางรังสีเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมี การดูแลนะคะตอน ตอนที่เกิดเนี่ยในทันทีนั้นว่ามันมี สิ่งที่ต้องการการดูแลอย่างฉุกเฉินหรือเปล่านะคะถ้าในทางการแพทย์เนี่ยการดูแลฉุกเฉินเนี่ยเราก็จะถือเป็น เอ บี ซี นะคะ A B A ก็เป็นเรื่องของทางเดินหายใจนะคะ B นี่ก็คือเรื่องของ เอ่อเรื่องของการมีเลือดออกนะคะแล้วก็เรื่องของสมองนะคะแล้วก็ C นี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการไหลเวียนนะคะรวมทั้งก็จะต้องมีการประเมินนะคะว่าคนที่อยู่ในบริเวณที่เกี่ยวข้องนั้นเป็นคนที่ได้รับรังสีปริมาณสูงหรือว่าเป็นคนที่อาจจะ ไม่ได้รับไม่ได้รับรังสีนะคะ แล้วก็ต้องมีการติดต่อกับโรงพยาบาลว่าจะมีการส่งคนไข้ไปนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูในเรื่องของ Public นะคะของ ซึ่งอาจจะมีคนซึ่งนะคะมีความกังวลนะคะว่าได้รังสีไปแล้วจะกลายเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะอาจจะมีปัญหาทางด้านจิตใจนะคะหรือว่าอาจจะมีหลังจากระยะฉุกเฉินไปแล้วนะคะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปนเปื้อนว่าในอาหารหรือในน้ำเป็นต้นนะคะรวมทั้งการป้องกันถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรดิโอไอโอดีนก็จะต้องมีการป้องกันเรื่องไอโอดีนที่เข้าใจว่าเราเป็นกระแสก็เลยเอาตรงนี้มาพูดนิดนึงว่าการที่เราจะไป ยับยั้งการจับเรดิโอไอโอดีนเข้าไปในต่อมไทรอยด์เนี่ยก็คือการใช้ stable iodide stable iodine นะคะซึ่ง ดีที่สุดป้องกันได้แน่นอนก็คือจะต้องกินอย่างน้อยหก ในช่วงหกชั่วโมงก่อนที่จะมีการได้รับ radioactive iodine เข้าไปนะคะถ้าหากว่าได้ ไอโอดีนเข้าไปเนี่ยก็ ที่ร่างกายได้เรดิโอไอโอดีนเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะกันได้ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลุ่มคนที่ควรจะได้รับการป้องกันนี่ก็คือเด็กนะคะก็ เกิดทารกแรกเกิดหรือว่าที่ให้นมบุตรนะคะเพราะว่าอันนี้นี่เป็นผลจากการที่เราเรียนรู้จากเรื่องของเชอร์โนบิลนะคะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุของเชอร์โนบิลแล้วเนี่ยมันตัวที่ออกมามากที่สุดก็คือไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งนะคะแล้วก็มันก็ถูกพัดไปทางยุโรปตะวันออกเพราะฉะนั้นสิบปีหลังจากเชอร์โนบิลเนี่ยก็จะมีอุบัติการณ์ของมะเร็งไทรอยด์ในเด็กในยุโรปตะวันออกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นที่มาอันนี้ก็เป็นเรื่องของขนาดของการให้ซึ่งเราก็คงเห็นจากหลายๆที่แล้วนี่ก็เพียงแต่ว่ามีข้อที่เราต้องระวังเหมือนกันนะคะว่าการที่เรากินไอโอดีนขนาดที่จะไปกดการจับเอ่อ เอาไอโอดีนรังสีเข้าไปเนี่ยมันเป็นปริมาณที่สูงนะคะปกติแล้วร่างกายเราเนี่ยจะต้องการไอโอดีนเนี่ยประมาณแค่เอ่อเราๆประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบไมโครกรัมนะคะ เพราะฉะนั้นการกินนี้ต้องกิน ประมาณเกือบเกือบสิบเท่านะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นไอโอดีนปริมาณสูงมันก็อาจจะมีผลแทรกซ้อนเช่นอาจจะมีต่อมน้ำลายอักเสบนะคะอาจจะมีเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนบางคนที่แพ้นะคะแพ้ไอโอดีนก็อาจจะมีอาการของการแพ้อาจจะมีผื่นขึ้นนะคะรวมทั้งอาจจะมีการเหนี่ยวนำให้เกิดไทรอยด์เป็นพิษหรืออาจจะเกิดไทรอยด์ทำงานลดน้อยลงหรืออาจจะเกิดคอพอกขึ้นมาได้นะคะซึ่งโอกาสของการเกิดเนี่ยจริงๆแล้วมันต่ำนะคะแต่ว่า ความเสี่ยงของการที่จะเกิดเนี่ยก็จะขึ้นกับจำนวนครั้งยิ่งกินเข้าไปหลายๆเม็ดก็จะโอกาสที่จะเกิดผลแทรกซ้อนก็จะมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักการที่เขาใช้กันก็คือว่าเขาจะใช้เพื่อป้องกัน แล้วก็ถ้าเกิดบริเวณนั้นมันมีรังสีสูงก็คือจะต้องเคลื่อนย้ายคนออกมานะคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยังจำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้นก็อาจจะต้องยังกินต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วัดแล้วว่าระดับรังสีเนี่ยมันลดลงสู่ระดับที่ปกติแล้วเนี่ยก็ควรจะหยุดนะคะควรจะหยุดรับประทานเพราะว่ามันจะมีผลแทรกซ้อนอย่างที่ว่าแล้วนะคะแต่นี้มาพูดถึงว่าถ้าเกิด คนเราเนี่ยนะคะโดนรังสีไปเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็จะเกิดภาวะนะคะอันนี้ก็ไม่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขา ว่ายังไงนะคะเขาเรียก acute radiation syndrome นะคะ acute radiation syndrome นี่ก็คือเป็นกลุ่มอาการนะคะเป็นกลุ่มอาการของการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้รังสีนะคะอาจจะเกิดขึ้นเป็นชั่วโมงหรือเกิดขึ้นเป็นสัปดาห์ก็ได้หลังจากที่ได้ นะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น acute radiation syndrome นี่ก็คือมีการได้รับรังสีนะคะอาจจะที่ที่ที่ร่างกายเนี่ยนะคะอย่างน้อยเนี่ยต้องมากกว่าหนึ่งซีเวิร์ตขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ ไอ้กลุ่มอาการที่ว่านี้เนี่ยมันจะแบ่งได้เป็นสี่ช่วงนะคะสมมติว่าเราได้รังสีนะคะก็จะมีช่วงแรกนะคะช่วงแรกเนี่ยทางการแพทย์เราเรียกว่าเป็น prodromal ก็คือจะมีอาการอาการที่เกิดขึ้นก็จะมีเรื่องของเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็อาจจะมีท้องเสียนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ระยะซึ่งไม่มีอาการนะคะแล้วถัดมาก็จะกลับมามีอาการใหม่ร่วมกับการที่มีผลแทรกซ้อนเกิดขึ้นก็คือจะมีเรื่องของการติดเชื้อกับมีเรื่องของการที่มีเลือดออกนะคะตอนนี้ผลสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะตายหรืออาจจะหายนะคะก็คือถ้าได้ปริมาณรังสีน้อยก็อาจจะหายถ้าได้มากก็อาจจะตายนะคะเพราะฉะนั้นการเกิดอันนี้เนี่ยมันจะขึ้นกับปริมาณรังสีที่ได้นะคะยิ่งปริมาณรังสีที่ได้เยอะมากอาการก็จะรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปริมาณรังสีน้อยๆก็อาจจะเป็นเราเรียกเป็น subclinical คือไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะคะ ปริมาณรังสีมากขึ้นก็จะเกิดผลต่อไขกระดูกนะคะ มากขึ้นอีกก็จะเกิดกับระบบทางเดินอาหารแล้วก็มากขึ้นต่อไปก็จะเป็นเรื่องของหัวใจกับหลอดเลือดสุดท้ายก็คือระบบประสาทนะคะ มันถ้าเราดูนะคะก็จะเห็นว่าถ้ารังสีปริมาณสูงนะคะปริมาณสูงมากๆเนี่ย ก็พวกนี้เนี่ยอาการก็จะเยอะนะคะเช่นจะมีคลื่นไส้อาเจียนอาจจะเกิดขึ้นภายในสิบนาทีหลังจากที่ได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะมีอาการปวดศีรษะมีหมดสตินะคะมีไข้สูงนะคะ แล้วก็ ถ้าพวกที่ได้รังสีน้อยรังสีน้อยนี่โอกาสของการเกิดคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะน้อยอาจจะ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะระยะเวลาของการที่จะเกิดก็จะทิ้งเวลาห่างออกไปนะคะ ท้องเดินอาจจะไม่เกิดเลยนะคะ แล้วก็อาจจะไม่มีอุณหภูมิสูงนะคะ ตอนนี้ถ้ากลุ่มอยู่ตรงกลางๆนั้นก็จะมีอาการที่ความรุนแรงก็จะขึ้นกับปริมาณรังสีที่ได้นะคะตอนนี้ถ้าเรามาดูเนี่ยระยะของที่มันช่วงที่อาการมันหายไปก็จะเห็นว่าถ้าปริมาณรังสีสูงเนี่ยมันจะไม่มีช่วงนั้นเลยนะคะมันจะเข้าสู่ระยะของการที่เกิดอาการเลยเช่นมีไข้สูงมีหมดสตินะคะพวกนี้นี่ก็จะตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดได้น้อยๆนะคะ หนึ่งถึงสอง เกรดพวกนี้นี่ก็อาจจะหายนะคะโดยที่ไม่ตายนะคะส่วนปริมาณรังสีตรงนี้ก็จะแล้วแต่นะคะว่าได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าอาการเริ่มแรกที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาช่วยบอกนะคะว่าคนไข้เนี่ยได้รังสีไปมากน้อยแค่ไหนนะคะตอนนี้อย่างที่เรียนไปแล้วนะคะว่าระบบแรกที่จะโดนจากรังสีก็คือเรื่องของไขกระดูกนะคะเราคงทราบว่าในไขกระดูกเรานี้จะมีเซลล์นะคะซึ่งมันทำหน้าที่สร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นไขกระดูกที่โดนรังสีไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นเลยว่าเซลล์เนี่ยมันจะถูกทำลายไปนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปริมาณของเม็ดเลือดขาวนะคะเช่นพวกลิมโฟไซต์พวกนิวโทรฟิลพวกนี้มันจะลดลงนะคะรวมทั้งพวกเกล็ดเลือดด้วยนะคะทีนี้ถ้าถ้าในร่างกายเราปกติก็คือว่าเม็ดเลือดขาวนี่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการ ป้องกันนะคะป้องกันการติดเชื้อนะคะเกล็ดเลือดเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ถ้ามันมีเลือดออกจะทำให้เลือดเนี่ยมันหยุดแข็งตัวนะคะเพราะฉะนั้นผลของการที่มีเกล็ดเลือดลดลงก็จะทำให้เมื่อมีเลือดออกเนี่ยมันจะหยุดหยุดยากนะคะหรือว่าการที่มีเม็ดเลือดขาวต่ำก็จะทำให้เราติดเชื้อได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดจากการที่ไขกระดูกถูกทำลายเนี่ยนะคะก็จะทำให้มีผลกับเรื่องของภูมิต้านทานนะคะทำให้คนไข้เนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายนะคะมีการเกิดเลือดออกได้ง่ายนะคะเลือดออกมากๆก็เกิดการซีดนะคะแล้วก็ถ้ามีแผลแผลก็จะหายยากนะคะ ทีนี้ระบบถัดมาก็คือเรื่องของทางเดินอาหารนะคะทางเดินอาหารเนี่ยนะคะถ้าเยื่อบุทางเดินอาหารมันโดนรังสีเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดในนั้นเนี่ยมันเกิดการอักเสบนะคะแล้วก็จะเกิด สุดท้ายก็จะเกิดมีการบวมมีเป็นแผลขึ้นมานะคะก็จะมีผลทำให้การดูดซึมไม่ดีนะคะเมื่อมีแผลก็จะมีเลือดออกในทางเดินอาหารได้นะคะอาจจะมีท้องอืดนะคะแล้วก็สุดท้ายเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่กระแสเลือดนะคะก็จะมีการติดเชื้อขึ้นมานะคะขณะเดียวกันคนไข้เนี่ยก็จะมีการสูญเสียพวก เกลือแร่พวกน้ำออกมานะคะก็จะทำให้ขาดน้ำนะคะถ้ามากๆก็อาจจะทำให้เกิดไตวายแล้วก็เกิดช็อกขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยก็คือการให้น้ำกับเกลือแร่ทดแทนนะคะถ้าเกล็ดเลือดต่ำเราก็จะมีการให้เกล็ดเลือดกับคนไข้ได้ก็มารักษาด้วยเกี่ยวกับการติดเชื้อนะคะอาจจะใช้พวกยาฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ ทีนี้ระบบถัดมาก็คือเรื่องของหัวใจหลอดเลือดแล้วก็สมองประสาทเนี่ยนะคะพวกนี้ก็เมื่อได้รับรังสีสูงนี่ก็จะเกิดอาการอาเจียนนะคะมีถ่ายท้องในเวลาอันรวดเร็วนะคะคนไข้ก็จะ สับสนนะคะอาจจะหมดสตินะคะแล้วก็ช็อกนะคะมีไข้สูงตายภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ มันก็จะเห็นว่าจากอาการที่พูดมาแล้วเนี่ยค่ะว่าคลื่นไส้อาเจียนท้องเดินไข้สูงพวกนี้ก็สามารถจะมาบอกได้ว่า ถ้าคนไข้มีอาการพวกนี้ก็แสดงว่าน่าจะได้รับรังสีปริมาณสูงนะคะถ้าเกิด อาการไม่มีก็อาจจะไม่ได้รับรังสีนะคะ นอกจากนั้นก็อาจจะมาดูเรื่องของเม็ดเลือดขาวนะคะในเลือดนะคะว่า มันมีการลดลงมากน้อยแค่ไหนนะคะเพื่อจะมาประเมินว่าได้รับรังสีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามาดูเรื่องของกลุ่มเม็ดเลือดขาวที่เป็นแกรนูโลไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยนะคะก็จะขึ้นกับปริมาณรังสีที่คนไข้ได้นะคะถ้าเกิดเป็นปริมาณสูงๆเลยซึ่งพวกนี้ตายแน่นอนก็เพียงก็เป็นเป็นการรักษาตามอาการนะคะก็คือไม่ให้เขาทุกข์ทรมานนะคะอาจจะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจิตใจด้วยนะคะส่วนพวกกลุ่มที่เป็นรังสีปริมาณน้อยๆนี่พวกนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะอาจจะเฝ้าดูอาการนะคะเหมือนอย่างที่คุณกิติศักดิ์บอกอาจจะมีการไปเจาะเลือดไป ตรวจเช็คนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นนี่ถ้าเกิดตรงกลุ่มกลางๆนี้ก็ เอ่ออาจจะต้องอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็ได้รับการรักษานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะขึ้นกับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ สมมติว่าไขกระดูกถูกกดมากนะคะ ก็อาจจะมีการให้ยากระตุ้นการทำงานของไขกระดูกได้นะคะ มีการติดเชื้อก็ให้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ถ้าเกิดมีเลือดออกมีซีดก็มีก็มีการให้เกล็ดเลือดหรือว่าให้ให้เลือดกับคนไข้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรักษาซึ่ง ตอนนี้อีกนอกจาก acute radiation syndrome ที่ว่าแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ได้รับรังสีเป็นเฉพาะที่นะคะ อันนี้ก็จะขึ้นกับตัวรังสีที่ได้นะคะ ถ้าเป็นอัลฟาเนี่ยนะคะก็จะไม่ทำให้เกิดแผลไหม้นะคะ แต่ถ้าเป็นเบต้าหรือเป็นอิเล็กตรอนนี่ก็อาจจะทำให้เกิดแผลไหม้ร่วมด้วยนะคะ หรือว่าโฟตอนก็จะเกิดแผลไหม้ร่วมด้วยนะคะ ตอนนี้การที่ได้รับรังสีที่เป็นเฉพาะที่อย่างนี้เนี่ยมันก็จะมีผลตั้งแต่ผิวหนังนะคะมัสกล้ามเนื้อนะคะเส้นเอ็นกระดูกหลอดเลือด แล้วก็อาจจะลงไปถึงอวัยวะภายในด้วยนะคะ ตอนนี้อาการที่แสดงเนี่ยค่ะก็แล้วแต่ถ้าอย่างเช่นเป็นผื่นแดงขึ้นมานะคะเราเรียก erythema เนี่ยคือลักษณะที่เกิดแต่ละอย่างหรือการที่มีผมร่วงขนร่วงนะคะหรือว่าผิวแห้งแตกขึ้นมาเป็นแผลเนี่ยมันก็จะจริงๆแล้วมันจะพอบอกได้นะคะว่ามันเกิดที่ระยะเวลาไหนนะคะว่าก็สามารถจะประเมินกลับไปได้ว่าเขาได้รับรังสี ปริมาณแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาถ้าเป็นแค่ แผลแดงๆแผลแห้งๆนี่ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรรักษาตามอาการแต่อันที่จะรุนแรงก็คือเวลาที่มันเกิดเป็นแผลที่มันแฉะแฉะที่เราเรียกเป็น wet desquamation พวกนี้ก็จะปวดนะคะก็อาจจะต้องให้ยาแก้ปวดอาจจะต้องให้ยาลดอาการอักเสบนะคะอาจจะต้องมีการทำแผลแล้วก็พวกนี้เนี่ยพอคนไข้เจ็บมากๆก็จะไม่ขยับเพราะฉะนั้นข้อเนี่ยมันอาจจะติดนะคะ ก็อันนี้ก็พอดี พอดีก็จริงก็ดูของคุณกิติศักดิ์ไปแล้วแต่อันนี้ก็ลองดูนิดนึงแล้วกันนะคะอันนี้เป็นภาพของอุบัติเหตุรังสีที่ ที่เปรูนะคะ ก็เรื่องก็เรื่องก็เกิดขึ้นจากการที่ ช่างที่เขาขุดท่อเขาต้องการจะไปสำรวจเรื่องเกี่ยวกับว่าท่อมันรั่วหรือเปล่าเขาก็ใช้เขาเรียก pigtail เนี่ยนะคะอันนี้เป็นซอสของรังสี ตอนนี้ก็ไม่ด้วยเหตุผลกลใดก็ไม่ทราบ ช่างคนหนึ่งเนี่ยก็เกิดหยิบเอาไอ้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 ซอสอันนี้ใส่กระเป๋ากางเกง ใส่กระเป๋าหลังไปนะคะ แล้วก็เอากลับบ้านนะคะกลับไปบ้านก็ถอดกางเกงแล้วกางเกงนั้นก็วางอยู่โดยที่ซอสก็ยังอยู่ในกระเป๋าหลังอยู่ ภรรยาซึ่งอยู่ที่บ้าน บังเอิญมานั่งอยู่ตรงใกล้ๆกับกางเกงแล้วก็ให้ลูกกินนมนะคะอันนี้ก็วันที่เขาเอาซอสกลับบ้านเนี่ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็เกิดเกิดแผลอันนี้ก็จะเป็นต้นขานะคะเป็นบริเวณตรงกระเป๋าที่เขาเอาใส่ซอสไปนะคะแล้วก็จะเห็นว่ามันเริ่มเป็น เป็นตุ่มพองมีน้ำขึ้นมาสุดท้ายก็แตกออกมาเป็นแผลนะคะแล้วก็มีการติดเชื้อนะคะก็จะเห็นว่าแผลพวกนี้ก็จะไหม้นะคะ มีการมีขอบแผลแล้วก็มีการอักเสบติดเชื้อเขาจับไอ้ ต้นกำเนิดรังสีนี้ด้วยมือนะคะอันนี้ก็จะเห็นว่ามือนี่ก็ไหม้นะคะไหม้ไปหมดเลยนะคะแผลนี่ก็มีการอักเสบติดเชื้อนะคะ นะคะก็ รายนี้เนี่ยเขาก็พยายามจะปลูกถ่ายนะคะแต่ก็ปลูกถ่ายไม่ได้สุดท้ายก็ต้องตัดขาทิ้งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการที่ต้องมาดูว่าการที่ต้องดูแลก็ต้องมาดูด้วยว่าจะต้องจำเป็นต้องตัดขาหรือไม่นะคะแล้วแม้ว่าจะตัดขาแล้วแต่ว่าก็ลุกลามนะคะลุกลามมากจนกระทั่งไปแถวแถวบริเวณที่เชิงกรานนะคะ นะคะ อันนี้เป็นก้นของภรรยาที่มานั่งให้ลูกกินนมอยู่ตรงใกล้ๆกับกางเกงนะคะก็จะเห็นว่าเกิดเป็นแผลขึ้นมานะคะแล้วก็แต่ว่าอาจจะนั่งอยู่ไม่นานรังสีไม่แรงมากก็แผลก็หายได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีการปนเปื้อนนะคะ ก็ที่สำคัญก็คือจะต้องทำการชำระล้างการปนเปื้อนนั้นนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ให้มันแพร่กระจายไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายนะคะแล้วก็ไม่ให้เกิดมีการเอาเข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วก็ไม่ให้มีการแพร่กระจายนะคะอันนี้พอดีเมื่อเอ่อนานมาแล้วล่ะค่ะสิบปีได้แล้วไปเข้าคอร์สที่ญี่ปุ่นนะคะอันนี้ก็เป็นที่เอ่อ เอ็น ไอ อาร์ เอส ซึ่งเขาเป็นจุดที่เขามีการ สอนเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุทางรังสีนะคะเขาก็จะเป็น unit ที่มีการเตรียมมีเตรียมความพร้อมนะคะว่าถ้าเกิดมีคนไข้เข้ามานะคะเขาก็จะมีเครื่องมือที่จะมีการตรวจสอบว่ามีการปนเปื้อนหรือเปล่านะคะ ก็มีพวกเครื่องมือเหมือนกับที่อาจารย์นเรศเอามาให้ดูนะคะก็จะมีการใช้เครื่องมือนี้มาตรวจสอบอันนี้ก็เป็นหุ่นที่เขาใช้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการปนเปื้อนก็ต้องมีการชำระล้างนะคะถ้าเกิด เปื้อนเป็นบางที่เราก็อาจจะล้างแค่ตรงบริเวณนั้นแต่ถ้าหากเปื้อนมากทั้งตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นบ่อนะคะจะเห็นว่านี่เป็นบ่อซึ่งสามารถจะเอาคนไข้นี่ลงไปแช่อาบอันนี้ก็จะเป็นกระจกตะกั่วซึ่งเขาจะป้องกันคนที่ไปทำความสะอาดตัวคนไข้นะคะให้ไม่ให้ไม่ให้เกิดปนเปื้อน หลังจากที่ชำระการปนเปื้อนแล้วเราก็จะต้องมาดูว่ามันมีการแพร่กระจายเข้าไปข้างในร่างกายหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของเราเรียกเป็น whole body counter นะคะอันนี้สามารถจะวัดได้เลยว่ามันมีปริมาณรังสีเข้าไปอยู่ในตัวหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบนั่งแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบเข้าไปยืนแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็จะอ่านออกมาให้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นจากระดับรังสีจากขอโทษจากอาการนะคะอาการที่พูดไปแล้วนะคะเรื่องคลื่นไส้อาเจียนถ่ายท้องหรือว่า รอยแผลที่ตามตัวเนี่ยก็สามารถจะมาประเมินได้ว่าคนไข้เนี่ยได้รังสีเป็นปริมาณเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องมีการคำนึงถึงก็คือเรื่องทางด้านจิตใจนะคะว่า อย่างที่อาจารย์พูดกันไปแล้วว่ารังสีเนี่ยมันมองไม่เห็นนะคะมันไม่มีขอบเขตไม่รู้นะคะว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คนก็จะมีความกังวลมากเหมือนเหมือนกับที่ในประเทศไทยเราตอนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าอาจจะมีความรู้สึกว่าโกรธใช่ไหมคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นอุบัติเหตุซึ่งเกิดจากการที่เกิดจากมนุษย์ด้วยกันเองนะคะอาจจะมีความกังวลใจนะคะแล้วก็ ไม่มีความไม่มั่นใจนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจะต้อง แก้ไขนะคะทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นมานะคะก็อาจจะต้องมีการให้คำแนะนำมีการบอกถึงข้อมูลนะคะแล้วก็รวมทั้ง สื่อเนี่ยนะคะสื่อนี่ก็สำคัญนะคะเพราะว่าเขาก็บอกว่าไอ้รูปภาพที่มัน แย่มากๆเนี่ยนะคะบางทีมันก็ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเผยแพร่ออกมาขนาดนั้นนะคะเพราะว่าคนที่ดูข่าวสารเนี่ยมันอาจจะความสามารถในการรับข่าวสารเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ต้องช่วยกันนะคะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะต้อง ให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ ทำให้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 มีการ support อาจจะมีการให้คำปรึกษานะคะหรือว่าบางทีก็อย่างอาจารย์นเรศทำก็คือมีคนโทรมาปรึกษาส่วนตัวนะคะ หรือว่ามีการเข้าไปเยี่ยมในชุมชนนั้นนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือว่าถ้าเกิดมันเกิดอาการนะคะเช่นบางทีกังวลมากๆนะคะกลุ้มใจมากๆก็นอนไม่หลับใจสั่นอะไรประเภทนี้ก็อาจจะต้องมีการให้ยาช่วยนะคะ นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราเรียนรู้จากการที่เกิดอุบัติเหตุทางรังสีก็คือว่าจริงๆแล้วอุบัติเหตุที่มันซีเรียสมากๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้เกิดบ่อยๆนะคะแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยมันหลีกเลี่ยงได้นะคะ แล้วก็อุบัติเหตุทางรังสีนี้ก็ไม่ได้เกิดเฉพาะคนที่ทำงานกับรังสีเท่านั้นนะคะ การรักษานี่ก็ไม่ได้ต้องการการรักษาอะไรที่พิเศษเพียงแต่ว่า อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นนะคะก็คือเครื่องมือเครื่องใช้ก็เหมือนกับการที่เรารักษาโรคอย่างอื่นๆนะคะ แล้วก็ ผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ว่าไม่ได้เกิดอันตรายนะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็ เหมือนที่เขาเรียกว่ามีเรื่องของ preparedness แล้วก็จะต้องมีทีมที่มีการฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีนะคะอันนี้ก็เป็นภาพที่ญี่ปุ่นที่เขามีรถนะคะที่เขาบอกว่าเขาสามารถจะ มีเครื่องมือมีคล้ายๆเป็นเป็นเป็น เป็นวอร์ดรับคนไข้เข้าไปตรงนี้ได้เลยถ้ามันฉุกเฉินนะคะแล้วก็มีเครื่องมือเกี่ยวกับการตรวจสอบทางรังสีนะคะ ก็คิดว่าคงพอจะให้ไอเดียว่าถ้าเกิด มีอุบัติเหตุทางรังสีนี้ทางการแพทย์จะทำอะไรได้บ้างค่ะ
ขอขอบคุณคุณหมอภาวนานะคะ ช่วงนี้ขอสักห้านาทีมีคำถามไหมคะ
อาจารย์ที่บอกว่ามีรางจืดที่เป็นข่าวว่าแก้ได้นี่มันข่าวข่าวปล่อยหรือข่าวจริงครับอาจารย์
ไม่ทราบ
ที่ข่าวหนังสือพิมพ์ว่าว่านรางจืด เป็นตัว
ไม่พอดีไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพรอะค่ะต้องขอโทษด้วย ทราบคุณกิติศักดิ์
ไอ้รังสีที่นิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมากับของซาเล้งนี่เป็นรังสีประเภทเดียวกันไหม ที่ฮิโรชิมาที่ระเบิดนิวเคลียร์
ระเบิดปรมาณู
ที่ซาเล้งเจอเนี่ยเป็นรังสีประเภทเดียวกันไหม
มันคนละอย่างกันนะครับฮิโรชิมานี่มันเป็นระเบิดปรมาณูใช่ไหมครับ ส่วนของซาเล้งเจอนี่มันเป็นสารกัมมันตรังสี เป็นโคบอลต์หกสิบ
แล้วมันต่างกันยังไงครับ
มันมันต่างกันยังไง เนื่องจากว่าตัวระเบิดปรมาณูนี่มันมีความร้ายแรงกว่าเยอะนะครับอนุภาคมันร้ายแรงนะครับ คือวัตถุประสงค์มันต่างกัน นะครับไอตัวระเบิดปรมาณูเนี่ยเขาไม่ได้เอามาใช้เพื่อเพื่อสันติ แต่โคบอลต์หกสิบจริงๆแล้วเนี่ยเราเอามาใช้ในทางสันติ แต่เผอิญมันหลุดรอดออกมานะครับตัวระเบิดนี่เขามุ่งหวังจะเอามาฆ่าคนนะพูดง่ายๆ แต่โคบอลต์หกสิบที่เรามานำมามาใช้เนี่ยเรามาเอามาเพื่อรักษาคน นะครับเอามาเพื่อรักษาคนมาใช้ในทางสันติ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์มันก็ต่างกันแล้ว
ตัวรังสีเป็นแกมมาเหมือนกัน
แล้วความรุนแรงรุนแรงกว่ากันกี่เท่า
ผมนับผมเทียบไม่ได้ครับรุนแรงกว่ากันกี่เท่า
รังสีเป็นแกมมาเหมือนกันหรือเปล่า
อันไหนนะครับ
รังสีโคบอลต์หกสิบก็แกมมาใช่ไหมครับ
โคบอลต์หกสิบนี่เป็นแกมมาครับ
ส่วนที่ฮิโรชิมาก็เป็น